เวลา 19:40 น.วานนี้ พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาตุ เสด็จไปยังโรงละครอักษราคิงเพาเวอร์ ทอดพระเนตรการแสดงละครภาษาอังกฤษเรื่อง Aladdin เนื่องในโอกาสฉลองครบรอบ 10 ปี โรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยรังสิต เพื่อนำรายได้จากการจำหน่ายบัตร สมทบทุนองค์การทุนเพื่อเด็กแห่งสหประชาชาติ หรือยูนิเซฟ โดยทางโรงเรียนได้จัดทำโครงการละครเพลงภาษาอังกฤษเป็นประจำทุกปี เพื่อพัฒนาทักษะและความสามารถรอบด้าน ให้แก่นักเรียนผ่านการแสดง ทั้งทักษะการสื่อสารภาษาอังกฤษแบบองค์รวม การทำงานเป็นหมู่คณะ ความกล้าแสดงออก รวมถึงการเรียนรู้ศิลปะและวัฒนธรรม จากการนำวรรณกรรมคลาสสิกที่มีเนื้อหาเหมาะสมกับเยาวชน ที่แฝงไปด้วยความอ่อนโยน สอนคุณธรรม สนุกสนาน มีบทเพลงไพเราะ และเป็นที่รู้จักชื่นชอบโดยทั่วไป บทเพลงประกอบการแสดงโดยวง RSU Philharmonic Orchestra อำนวยเพลงโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์เด่นอยู่ประเสริฐ